ทุกคนเราได้อะไรบอกเรา
สติ๊กเกอร์ใช่ไหม โอ้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซัมเมอร์ชาแนล นะคะ วันนี้มาเจอกับกวางนะคะ ซึ่งเราไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยใช่ไหม ใช่แล้วไม่รู้มีใครคิดถึงกวางบ้างหรือเปล่า <laughs> อาจจะไม่มี อ่ะไม่เป็นไร ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ก็คือจะเล่าให้ฟังว่า เออ เราก็อยู่บ้านใช่ไหม แล้วก็นอนถ่ายโทรศัพท์อยู่แบบเนี้ย เออ ถ่ายไปถ่ายมา ก็ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่ง ซึ่งเป็นโพสต์ของเซเว่น แล้วแบบ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย นี่มันอะไรกันครับ นี่เลย เซเว่นนะคะ เขาเอาตัวนี้มาขายเห็นไหมเอ่ยทุกคน จะเป็นขนมคุกกี้ที่เขามีแถมตัว อ่า เซตของหมีพูห์นะ นี่เลย เขามีสะสมให้ครบหกแบบ มีหกแบบให้เราสะสม คือกวางเป็นคนที่ชอบหมีพูห์มากๆ แล้วก็อยากได้มาครอบครอง วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปตามหากันนะคะ วันนี้พวกเราจะต้องได้เปิดกล่องกัน ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าทุกคนฝนตก ฝนตกอีกแล้ว แต่ว่าฝนตกแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เพราะว่ายังไงวันนี้เราก็จะต้องไปเอาเซตหมีพูห์นี้มาเป็นของเราให้ได้อยู่เซเว่นแล้วนะทุกคนทุกคนคือเราหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดโพสต์แล้วถามพนักงานเอาดีกว่า ขอโทษนะคะ ที่อันนี้อยู่ตรงไหนอะคะ
มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยมันเป็นคุกกี้อะค่ะ
กี้ ไหนหนูเดินไปนู้นสิ
คุกกี้ เป็นหมีพูห์ค่ะ พี่เขาไปลังกำลังไปหาให้เราอยู่ เจอแล้ว
เจอปะเนี่ย
ใช่ ขอบคุณค่ะ
นี่
โอเคเลย ขอบคุณนะคะ หนูเดินหารอบหนึ่งแล้วหาไม่เจอ
เอาอย่างเดียวเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเอา อ๋อ มีแค่นี้เหรอพี่
มีแค่นั้นนะ
ได้แค่สามอันเองอ่ะ
มันยังไม่มาของมันยังไม่มาเลย
ของมีแค่นี้ใช่ไหมคะ ง่ายแหละก็เอาแค่นี้ก่อน คือของมีแค่นี้เอง มีแค่สามอันเองอะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน ทุกคนเราได้มาแค่สามกล่องเองอะเนี่ยจริงๆเราอยากได้สักหกกล่องหรือมากกว่านั้น แต่ว่ามันได้แค่สามกล่องเองอะ เอาไงกันดี เราจะไปหาที่อื่นหรือว่าเราจะดูแค่สามกล่องดีอะ เอาไงดีนะ แต่ไงก็ต้องกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปอุทัยอ่ะ เราไม่ได้เอาหมวกกันน็อกมาไง เดี๋ยวเรากลับไป เอาหมวกกันน็อกที่บ้านก่อนนะคะ ถ้าเกิดจะไปก็เดี๋ยวจะได้ออกไปเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน ทุกคนสรุปคือเราจะไปหาเพิ่มอาจจะไปเซเว่นหนองฉางแทน เพราะว่าถ้าที่หนองขยางมีอะหนองฉางก็น่าจะมี อาจจะไม่ได้เข้าไปอุทัยเพราะมันจะไกลกว่าหนองฉางมันจะใกล้บ้านเรากว่า เดี๋ยวไป ตอนนี้กำลังไปแล้วบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกที เรามาอีกเซเว่นหนึ่งแล้ว จะบอกว่าคนแบบไม่มีเลยอ่ะ คนแบบเงียบมาก เราจะหาเจอไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องให้พี่เขาช่วยอีก <laughs> ทุกคนคือเราหาไม่เจออีกแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาไปถามพี่เขา ขออนุญาตนะคะพี่หนูหาอันเนี้ยไม่เจออะ
ค่ะ อันนี้คือ
มันเป็นขนม
ขนมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นคุกกี้เป็นกล่อง
พี่ป๊อปขนมเนี่ยไม่มีเนาะ
ไม่มีใช่ไหม
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทุกคนผิดคาดมากเลยอะเซเว่นที่สองคือไม่มี ไม่มีของอะเราก็คิดว่าเออเซเว่นหนองขยางมีอะหนองฉางก็น่าจะมีเราไม่ต้องเข้าไทยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองไปดูเซเว่นที่สามกันเนาะไป เซเว่นที่สามของเราแล้วนะ พอดีเลยอะได้ ได้หกกล่อง ก็คือเซเว่นแรกกับเซเว่นที่สาม นี่เลยหกกล่อง ไปทุกคน เราได้สิ่งที่เราตามหาแล้ว สามกล่องนะคะ ไปจ่ายตังค์กัน เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ไปจัดมาแล้วทั้งหมดได้มาหกกล่องนะคะ นี่เลย โอ้โห คือแบบกว่าจะหาได้ คือได้มาครบหกกล่องก็จริง แต่เราจะได้ตัวการ์ตูนนะครบหกตัวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีนะ ไม่ใช่หกกล่องนี่ได้อยู่ตัวเดียวนี่มันร้องไห้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะ ไปกล่องเนี้ยก็คือมีทั้งหมดหกตัว หกตัวตรงนี้ ก็คือก็อยากได้ทั้งหมดหกตัว แล้วเรามีทั้งหมดหกกล่อง ทุกคนคอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์ว่าเราจะได้ซ้ำไหม คือถ้าเกิดว่าเราได้ไม่ซ้ำก็คือเราจะเป็นแบบบุคคลที่ดวงดีมากๆคนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้ตัวไหนกันบ้าง เดี๋ยวอันนี้เปิดเซเว่นแรกก่อนละกัน ทำไมถึงจำได้ใช่ไหมว่าเป็นเซเว่นแรก เพราะเซเว่นแรกมันจะติดราคาไว้ยี่สิบเก้าบาท ส่วนเซเว่นที่สองอ่ะมันไม่ เออเซเว่นเนี้ยมันไม่ได้ติดราคาไว้ ก็เลยจำได้ อ่ะเดี๋ยวเปิดเซเว่นแรกก่อนเลยแล้วกันนะว่าเราจะได้ตัวไหน ทุกคน แม่เรามา อ่ะ มาต่อกันดีกว่าทุกคน นี่นี่ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเว้ย เออ ตัวแรกอ่ะ เราได้มา นี่ เป็นอียอนะคะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงานดีงานดี เห็นแค่ข้างนอกก็รู้แล้วว่างานดีอะ รอแป๊บ
นะ นี่ เป็นไง เป็นไงทุกคน เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ Beauty Worker โอ้โห สุดยอด นี่ตัวแรกนะคะ เราได้เป็นอียอมานะคะ ด้านในเขาก็จะมีตัวนี้ใช่ไหม มีตัวการ์ตูนมาให้เรา แล้วก็เป็นอันนี้น่าจะเป็นคุกกี้นะคะ เดี๋ยว ถ้าเราจะลองชิมจะเสียเวลาไหม นี่ อุ้ยคุกกี้น่ารัก ดูสิทุกคน เขาทำมาเป็นรูป เป็นรูปอันนี้ด้วย อันนี้เป็นพิกเกล็ต ไหนลอง อืม อืม คุกกี้อร่อย อืม เป็นรูปรูทเห็นไหม อืม เขาทำมาน่ารักมากเลยอะ หลงรักเซตนี้สุดๆ เดี๋ยวค่อยกินเนาะ ตัวที่สองมาเลยทุกคน ไปกันต่อ อ่ะทุกคนดู ได้อะไรได้อะไร อันนี้ออก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นยังเห็นยัง เอานี้ออกก่อน ทุกคนลุ้นลุ้นลุ้นก็ยังไม่เห็นเลยนะทุกคน อะไรเอ่ย ได้อะไรได้อะไร ยังได้ไม่ได้ซ้ำยังได้ไม่ซ้ำยังได้ไม่ซ้ำนี่ ได้เป็นทิกเกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นเสือ อุ้ยยังได้ไม่ซ้ำ ทำไมเราตื่นเต้นขนาดนี้ เฮ้ยตื่นเต้นจริง อันนี้แบบ ตื่นเต้นจริง อือหือ ทุกคนงานดี งานดีมาก ถึงน้องจะตัวเล็กแต่ราคานี้คือโอเคมากเลยนะ งานดีงานดี
เอ้า ทุกคนหัวหลุดได้
ไม่เอาสลับมานี้มั่งสลับมาฝั่งนี้มั่ง ทุกคนภาวนาอย่าให้ซ้ำคือเราขออย่างเดียวคืออย่าซ้ำขอเราขอมากเกินไปหรือเปล่า อืมอืมอืมให้ทุกคนดูก่อนให้ทุกคนดูก่อน เราจะหลับตานะเราจะไม่ขี้โกงในนี้มีขนมนะทุกคนเราได้อะไร เราได้อะไรบอกมาเร็ว เราได้หมีพูห์ทุกคน นี่เป็นพูคือถุงก็เป็นถุงของดิสนีย์อย่างนี้เลยนะ เห็นปะ
เห็นปะเราได้หมีพูห์ อุ้ย น่ารักทำไมหมีพูห์ใส่ชุดใส่เสื้อสีน้ำเงินนะเราไม่เราไม่เข้าใจอ่ะ อ๋อแต่ว่าในกล่องหน้ากล่องมันก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนาะ หน้ากล่องก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินอุ้ย น่ารักน่า
รักน่ารักดูสิ เอากล่องนี้ดูที่จะซ้ำไหมขออย่าซ้ำอย่างเดียวพอ โอ้ยตอนนี้ลุ้นน่ะพอมันยิ่งเปิดไปเรื่อยๆคือมันยิ่งลุ้นไงคือแบบกลัวแบบ มันจะซ้ำเดี๋ยวเราขอคำก่อน ทุกคนบอกเราสิว่ามันไม่ซ้ำ โอ้ย นั่นนะว่าแล้วซ้ำ ซ้ำแล้วขออนุญาตไม่แกะนะคะทุกคนไปกันต่อนะคะทุกคนนี่ก็ขออย่าให้ซ้ำนะ ทุกคนเราได้อะไรบอกเราที เฮ้ยตัวนี้ไม่ซ้ำใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมไม่ซ้ำใช่ไหม เอาซ้ำ สรุปคือซ้ำนะคะซ้ำสองเหลือกล่องสุดท้ายถามว่าเราอยากได้อะไรเกรดก็อยากได้นะ ไอ้ตัวนี้ก็อยากได้แรบบิทอะ เอาแรบบิทหรือทิเกรดก็ได้ทุกคนเราได้อะไรบอกเรา ได้ใช่ไหม โอ้ย <laughs> เอามาให้ทำไมเยอะแยะเนี่ย อันนี้เราขออนุญาต แจกนี่เลยสองตัวนี้อย่าลืมนะใครอยากได้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากได้มาใต้คลิปนะคะ วันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการเปิดกล่องของกวางนะคะไว้คราวหน้านะคะถ้าเกิดว่ามีกล่องอะไรที่น่าสนใจที่กวางชอบก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วก็หวังว่าโควิดมันจะหมดไปเร็วๆเนาะเราจะได้ไปเที่ยวกันซึ่งนี่เห็นไหมทุกคนอุปกรณ์แคมป์ของเรานะคะอยู่ตรงนี้มันนานมากๆยังไม่ได้ไปไหนนะคะถ้าเกิดว่าหมดโควิดแล้วหวังว่าเราจะได้พาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันอีกครั้งนะคะบ๊ายบาย